คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสก,กัดมังคุดเงาดำปูเหลืองปลหังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เม็เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และัวี r รกเรเ a t ร r ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโ o ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอป g o จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับเกษียใไม่ใหม่ครับผมเป็นข้าราชการนี่เป็นเป็น,ผ,นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อํานวยการนะฮนะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะแต่ว่าพอเกษียณปั๊บหม่มันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวดที่เข่านะ กี่ข้างครับ uh, เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะก็ยังทนอยู่นะเรียกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ยพอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนานอาการไม่ค่อดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันปิดปตดเพราะ กินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวดอ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้นอ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ผมก็เอาเอ็กกเอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะสองข้างเลยสองข้างเลยครับอ่าออกมาก้าวฟรีมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไรขั้นกลางเลยขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอนแล้วผมก็ถามทํายังไงเขาบอกเอาอย่างงี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อน แล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหม oh. อกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็ซับพอร์ตหลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติก็เลยได้มาอีกหนึ่งโลกก็คือกระดูกหลังทับเส้นกับประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผมผมก็มานึกแล้วบอเอเรานี้ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างหรอจะฝาก ชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือนะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะเดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่มาอาจารย์กูอ่ะ Google uh huh. นะฮะนึกอะไรไม่ออกบอก Google uh huh. ผมก็เปิด Google เลยข้อเข่าเสื่อมได้สัมผัสได้ทด,ทดลองทดลองครับไปมีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ถัดผลงานของอ,อาจารย์มามาปับเย็นคุณต้นขอนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ทาน พอเช้าวันที่หกตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊วันนี้ขามันเบาๆก็ลองลองแบบไม่เอามือเท้าลาบันไดอ่าหนึ่งเออได้ฮะสองสามได้แล้วสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหูในหัวใจเนี่ยนะผมลงไปผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบ <6 S 1> หกวันเองนะหกวันครับวันที่หกฮะ แที่สมองผมนั้นมันแล่นไงพอเราหายปับ๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพือ่อนะที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเราเออนะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะปีพพี่มีพ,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 พี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ยนะผมก็จะแจกให้กินหมดเลยไปหากินไม่กินกินก่อน <laughs> ไม่กินก่อนหายเอาตาังคคืนมากินไม่หายโอเคเอ,อเอาของคืนมา ก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันนะว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ก็คือ,อพยายามเสาะ,ะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหาคใครไม่เป็นโลกข้อเข่าเสือ่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป,เป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายรมันเป็น<า>อาาั้งเคียง คนข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับหลือแ,แต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัยหายทุกคนครับผม